จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเมืองในฝันของเราไม่ได้อยู่แค่ในภาพยนตร์ไซไฟอีกต่อไป ลองจินตนาการถึงโลกที่ทุกสิ่งขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด การเดินทางไร้รถยนต์ ไร้มลพิษ และเทคโนโลยีอัจฉริยะหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เรากำลังพูดถึง Neom ครับ โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่บนผืนทะเลทรายทางตะวันตกเฉียงเหนือของซาอุดิอาระเบีย ที่ประกาศกร้าวว่าจะสร้างเมืองแห่งอนาคตที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน หัวใจของ Neom คือ The Line เมืองแนวยาวไร้รถยนต์ ไร้ถนน กว้างเพียง 200 เมตร แต่สูงถึง 500 เมตร ยาว 170 กิโลเมตร มันคือสถาปัตยกรรมที่ท้าทายทุกแนวคิดเมืองเดิมๆ พลังงานทั้งหมดจะมาจากแหล่งหมุนเวียน 100%ชีวิตที่นี่จะถูกออกแบบให้คนเข้าถึงทุกอย่างได้ภายใน 5 นาที ด้วยการเดินทาง หรือเดินทางข้ามเมืองด้วยรถไฟความเร็วสูงใต้ดิน มันเหมือนหลุดมาจากหนังสือนิยายใช่ไหมครับ ผู้พัฒนาบอกว่า AI จะเข้ามาบริหารจัดการทุกอย่าง ตั้งแต่การจราจรไปจนถึงการปลูกพืชในฟาร์มแนวตั้ง เพื่อให้เมืองนี้เป็นโอเอซิสแห่งนวัตกรรมอย่างแท้จริง แต่คำถามคือ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความฝันที่ยิ่งใหญ่เกินจริง หรือเป็นพิมพ์เขียวสำหรับอนาคตที่มนุษยชาติกำลังมุ่งไป การก่อสร้างได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในบางส่วน แต่การเนรมิตเมืองขนาดมหึมาเช่นนี้ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย และด้วยงบประมาณมหาศาลเช่นนี้ มันจะสำเร็จได้จริงตามที่วาดฝันไว้หรือไม่ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อว่า Neom คืออนาคตที่เราฝันหา หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่งดงาม